ขอกราบถวายความเคารพท่านพระใบดิการัตภูมิคัมภีรปัญโย อธิบดีสงฆ์ของวัดเทพมงคล พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพเจ้าข้า และขอสวัสดี ท่านพ่อแม่พี่น้องท่านสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลชาววัดเทพมงคลทุกท่าน ด้วยความเคารพครับ ครับวันนี้ก็จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับวันอังคารที่ 13 เมษายน ปีพุทธศักราช 2564 ซึ่งตรงกับขึ้น2ค่ำเดือน 6 ในปีนี้ วัดเทพมงคลของเรานั้น ก็เห็นว่า วันมหาสงกรานต์ในวันนี้เป็นวันดี จึง ร่วมกับประธานฝ่ายฆราวาสนั่นก็คือคุณชรอแสงจันฉาย คุณสมควรฤทธิสน พร้อมด้วยคุณสุรชนคุณณดาอ่อนทอง ซึ่งประธานฝ่ายสงฆ์ก็คือท่านพระบดิการัฐภูมิคัมภีรปัญโย ร่วมกันจัดตั้งการทอดพระป่าสามัคคี ที่วัดเทพมงคลแห่งนี้ ในวันที่ 13 เมษายน ปีพุทธศักราช 2564 ในช่วงเวลาที่จะทำการทอดพระป่านั้นก็คือในช่วงเวลาประมาณ 8:19 น.โดยประมาณ ก็ขอประชาสัมพันธ์บุญกุศลนี้ไปให้กับท่านพ่อแม่พี่น้องท่านสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศล ของวัดเทพมงคลทุกๆท่าน จตุปัจจัย รายได้ส่วนหนึ่งที่เราจะได้ จากการทอดพระป่าสามัคคีในครั้งนี้ ก็จะได้ร่วมกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ของวัดเทพมงคลของเรานี้ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป นั่นก็คือ ศาลาการประเรียนของเราก็ดีที่ชำรุดทรุดโทรม หรือ กุฏิ สถานที่ต่างๆที่เป็นสถูปของวัดนี้สิ่งใด ที่บูรณะไว้ ที่ท่านพระบริการรัตภูมิคัมภีรปัญโยนั้น ได้ทำไว้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ พ่อแม่พี่น้องชาววัดเทพมงคลทุกท่าน เพราะว่า จตุปัจจัยที่ท่านนั้นได้สละทรัพย์กันคนละบาท2 บาท100 200 1,000 2,000 หรือบางท่านนั้นก็เป็นหมื่นเป็นแสน ก็ร่วมกันสร้างสถูปให้กับวัดเทพมงคลของเรา ซึ่ง วัดเทพมงคลของเรานี้ตั้งแต่ที่ผมเห็นอยู่ก็คือปีนี้ การสร้างนั้นการซ่อมแซมนั้น มีอย่างมากมายอย่างที่เราได้เห็นศาลาการประเรียนนี้ เมื่อก่อนนี้ข้างขวานั้นเป็นกระจก ที่ มีน้อยมากเนื่องจากว่าใช้ปูน ในการสร้างเป็นกำแพง และปัจจุบันนี้ ความดำริของท่านพระบริการรัตภูมิคัมภีรปัญโย แล้วก็ คณะกรรมการของวัด ก็ได้ร่วมกันคิดว่าเราจะทำอย่างไรให้ศาลาการประเรียนของเรานี้ มีความโปร่งใส นั่นก็คือหมายความว่าบุคคลภายนอกก็มองเห็นได้ บุคคลภายในก็มองเห็นได้ เพราะฉะนั้นความดำรินี้ก็เกิดจากท่านพระใบฎีการัตภูมิคัมภีรปัญโยและคณะกรรมการ แต่สิ่งที่สำเร็จมานั้น ก็คือจตุปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องนั่นเอง จตุปัจจัยนี้พ่อแม่พี่น้องสละทรัพย์กันมาเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรานี้ ให้อยู่ยงได้นานถึง 5,000 ปีหรือมากกว่านั้น แล้วแต่อายุไข ของสถานที่เรานั้นสร้างไว้ ว่าจะอยู่ดำรงได้ยั่งยืนเพียงใด เพราะฉะนั้นทุกท่านทุกคน มีส่วนร่วมเป็นเจ้าของวัดทั้งหมดทุกท่านทุกคน ศาลาการประเรียนของเรานี้ พ่อแม่ของเราปู่ย่าของเราตายายของเรานั้นก็ได้สละทรัพย์ส่วนหนึ่งสร้างไว้ จนมายุคของเรานี้ ก็มาร่วมกันสละทรัพย์กันคนละ100 200เพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนานี้ ให้ยืดยาวต่อไป ผู้คนใดที่เดินผ่านไปผ่านมาเห็นวัดเทพมงคลของเรานี้ มีการเปลี่ยนแปลง มีความสวยงามมีสถานที่ น่าเอื้อเฟื้อในการจัดงานต่างๆเช่นงานบุญงานกุศล หรือแม้กระทั่งงานอกุศลที่เราเรียกกันว่างานศพนั้น ก็จัดตั้งบำเพ็ญบุญกุศลได้ทุกสถานที่ในวัดของเรา โรงครัวนั้นเมื่อก่อนไม่มีตอนนี้ก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ศาลา ที่เราเรียกกันว่าศาลาหน้าเมรุหรือศาลาธรรมสังเวช ก็เมื่อก่อนนี้เรามองด้านในไม่เห็นมันทึบแต่ปัจจุบันนี้เรามองโล่งแล้ว โล่งเพราะอะไรโล่งเพราะว่าจิตของเรานี้เป็นกุศลนั่นเองที่สละทรัพย์กันไป เพื่อสร้างกระจกใสๆที่ทำให้เรานั้นมองเห็นด้านใน เพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนกับที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า มนุษย์เหล่านี้ถ้าเปลี่ยนทรัพย์จากภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายใน ถ้าเราทำสิ่งนี้ได้ ทรัพย์ภายในนี้จะอยู่กับตัวเรา ทรัพย์ภายในจะอยู่ที่ไหน ทรัพย์ภายในก็อยู่ที่จิตของเรา จิตของเราไปไหน นั่นก็คือจากที่เราละจากโลกนี้ไปแล้ว จิตของเรานั้นไม่สามารถที่จะอยู่ในร่างนี้ได้ ก็ต้องไปด้วยตัวเปล่า แต่อริยทรัพย์ภายในที่ท่านสร้างไว้นี้ จะติดตามตัวของท่านไป ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้คำว่าฉายาวะ อุปปายินี บุญเป็นเงาเฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรในทุกที่ คอยช่วยเหลือเอื้ออารี ห่างราคีปอดโพยภัย บุญพิทักษ์ บุญรักษา บุญนำพาพบสุขใส แม้นชีพลับดับล่วงไป บุญส่งให้ถึงสุขาวดี เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับวันที่ 13 เมษายนนี้ วัดเราจัดเป็นบุญใหญ่ บุญใหญ่อย่างไร คำว่าสังฆทาน สังฆทานนี้ เราถวายเราไม่ได้เจาะจงพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใด เราถวายในถ้ำกลางสงฆ์ เราถวายในถ้ำกลางสงฆ์นั้น เราถือว่าเป็นสังฆทาน สังฆทานนี้พระพุทธองค์จึงตรัสว่าเป็นมหาสังฆทานบุญ เมื่อเราทำแล้ว แม้แต่เงินบาทเดียวนั้น ทำให้เราไปเกิดบนสวรรค์ได้ สวรรค์นี้เป็นที่พึ่งของเรา จริงหรือไม่ แต่ความจริงแล้วพระพุทธองค์ตรัสว่าที่พึ่งของเรานั้น คือพระอรหันต์ แต่ทุกท่านทุกคนนั้นยังไม่สามารถที่จะสร้างบารมีไปถึงตรงนั้นได้ ก็ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลนี้เก็บไว้ สั่งสมไปเรื่อยๆ เหมือนที่พระพุทธเจ้านั้นสั่งสมมาถึง 4 อสงไขย พระพุทธองค์จึงได้ตรัสเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คำว่าอสงไขยนี้นานแสนนานนับไม่ได้ นั่นก็คือการที่ เราคิดง่ายๆว่าเรามีข้าวสารอยู่1ถัง 100 ปี เราหยิบข้าวสารนั้นออก1เมล็ด ทุก100 ปีเราหยิบข้าวสารออกจากถังนั้น1เมล็ด เราลองท่านคิดดูว่าข้าวสารในถังนั้นจะหมดในช่วงเวลาเท่าไหร่ ถือว่าเรานับไม่ได้ พระพุทธองค์ตรัสไว้ หลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ที่500ชาติก่อนที่ท่านจะมาเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนี้ท่านสั่งสมบารมีไว้มากนิดเดียวท่านก็ทำนั่นก็คือการที่ ท่านนั้นสั่งสมบารมีเหมือนเราทุกท่านทุกคนเกิดมาแล้ว พบเจอพระพุทธศาสนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และศาสนาหน้านั้นเป็นพระศาสนาของพระอศรีอริยเมตไตร ซึ่งพระพุทธองค์นั้นตรัสไว้ว่า พระพุทธเจ้ายังมีอีก10พระองค์ในภายภาคหน้า ในภายภาคหน้านั้นผมจะพูดถึงเรื่องช้าง ที่ในป่าริไกล ที่คอยปฏิบัติองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ช้างตัวนั้นก็จะได้อุบัติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นเดียวกันในองค์ที่10ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ เพราะฉะนั้นท่านคิดดู มนุษย์เราเกิดเป็นมนุษย์ชาติหน้าเราไม่รู้ว่าเราจะไปเกิดเป็นอะไร สิ่งหวังที่เราอยากได้ก็คือเทวดา เราไม่อยากที่จะลงไปเกิดในอบายภูมิสี่ อบายภูมิสี่ที่ทุกท่านทุกคนนั้นบางท่านบางคนไม่รู้ว่า อบายภูมิสี่มีอะไรบ้าง อบายภูมิสี่สิ่งแรกที่เราเรียกกันว่านรก และสิ่งที่สองเปรตสิ่งที่สามอสุรกายและสิ่งที่สี่ก็คือสัตว์เดรัจฉาน นี่เราเรียกกันว่าอบายภูมิสี่ มนุษย์ทุกท่านทุกคนนั้นถ้าศึกษาดีๆแล้วก็คงไม่อยากไปในอบายภูมิสี่นี้แน่นอน แต่ทุกท่านทุกคนนั้นอยากไป ที่สุขสะก็คือสิ่งที่เป็นสุขนั่นก็คือมนุษย์และเทวดาเป็นที่พึ่ง มนุษย์นี้มีเพียงแค่ ชั้นเดียว แต่มีถึง4ทวีป เรานั้นจะสั่งสมบารมีไว้มากน้อยเพียงใด ถ้าเราเกิดในทวีปชมพูทวีปนี้ ก็คือที่เราอยู่กันปัจจุบันนี้ แต่ถ้าเรามีบุญมีวาสนาได้เกิดเป็นมนุษย์ที่เราเรียกกันว่าในทวีปอมรโคยานทวีปนั่นก็คือจะมีบุญกุศลอยู่ถึง500ปีมนุษย์ด้วยกัน แต่ถ้าบุญท่านสร้างไว้ แล้วได้ไปเกิดเป็นมนุษย์อีกทวีปหนึ่งที่เราเรียกกันว่าปุพเพ วิเทหทวีป มนุษย์ก็จะมีอาศัยอยู่ถึง700ปีจึงจะสิ้นอายุไข ในช่วง700ปีนี้ไม่มีการเจ็บไข้ไม่มีการได้ป่วย แต่ถ้าหากว่าสั่งสมบุญบารมีไว้มากกว่านั้นได้เกิดเป็นมนุษย์ อีกทวีปหนึ่งหรืออีกภพหนึ่งที่เราเรียกกันว่าทวีปอุตรกุรุทวีป ทวีปนี้มีอายุไขถึง 1,000 ปี 1,000 ปีนี้จะไม่เจ็บแล้วก็จะไม่ตายก่อนกำหนดเหมือนมนุษย์เรา จะอยู่ถึง 1,000 ปีก็สิ้นอายุไข เมื่อสิ้นอายุไขแล้ว สิ่งที่หมายของมนุษย์ในภพนั้นภูมินั้นก็จะได้ไปเกิดเป็นเทวดาอย่างแน่นอน เพราะว่ากุศลบุญท่านสั่งสมไว้ เพราะฉะนั้นมนุษย์เราทุกท่านทุกคนถ้าศึกษา พระ ธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้วนั้น ก็ ลองไปศึกษาดูว่าสิ่งที่ผมพูดมานี้ มันจริงอย่างน้อยมากน้อยเพียงไร ทวีปอุตรกุรุทวีปนี้ ทำไมพระพุทธองค์จึงได้ตรัสได้ลงไปโปรด ในช่วงเช้าที่พระพุทธองค์นั้นไปแสดงธรรมต่อพุทธมารดาของพระองค์ท่าน ในช่วงยามเช้าพระพุทธองค์ก็ ลงมาโปรดบิณฑบาตที่ทวีปนี้ เพราะฉะนั้น มนุษย์ในทวีปอุตรกุรุทวีปจึงมีอายุขัยถึง 1,000 ปี แต่มนุษย์ของโลกเหล่านี้ ก็จะมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นที่พึ่ง มีกรรมเป็นผู้อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นกรรมเท่านั้นที่จะนำพาเราไป แล้วกรรมนี้ จะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเราคิดได้ ครับถ้าอยากจะสร้างกรรมดีสร้างกุศลไว้ก็มาร่วมกันทำบุญ รับซองผ้าป่าสักคนละซองสองซอง ซองนี้ ซองผ้าป่านี้มันไม่ได้เจาะจงว่าท่านนั้นจะทำเท่าไหร่ บางท่านอาจจะใส่มาเพียงบาทเดียว ก็ไม่เป็นไรแต่บางท่านนั้นอาจจะทำมาถึง 11,100,000 ก็ถือว่าท่านนั้นมีกุศลจิตที่สร้างกุศลไว้ ในโลกนี้ในชาตินี้ ชาติหน้านั้นท่านก็จะได้เกิดในสิ่งที่ดินแดนสุขาวดี ก็คือมนุษย์ก็ได้สวรรค์ก็ได้ แต่เรานั้น หวังว่าจะไปพรหมคงไม่ถึงแน่เพราะว่า เรานี้สั่งสม บารมีถึงตรงนั้นไม่ได้การสั่งสมบารมีถึงพรหมไม่ได้เราจะทำอย่างไร เราก็มาสร้างต้นทุนบุญกุศลไว้ ในบวรพระพุทธศาสนานี้ ฝังสมบัติที่เป็นอริยทรัพย์ภายนอก ให้เป็นอริยทรัพย์ภายใน ด้วยการสละทรัพย์ของท่านคนละบาท2 บาท100 200ใส่ซองผ้าป่านี้ถือว่าเป็นสังฆทานบุญอันยิ่งใหญ่ที่ทุกท่านทุกคนนั้น จะได้รับกันใน วันที่ 13 เมษายนนี้กับท่านใดที่อยากจะร่วมเอาซองผ้าป่านี้ไปแจกก็มารับได้ที่ตรงจุดประชาสัมพันธ์ตรงนี้ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันวัดของเราจะทำให้วัดของเรานั้นมีความเจริญมีความรุ่งเรือง
ต้องให้มีคนไปแจก ไปเที่ยวแจก